สวัสดีครับ วันนี้เรามา อ่าทำบุญนะครับมาทำโรงทานกันนะครับ
ที่สมบูรณ์พรั่งพร้อมไปด้วยบุญบารมี
อ่าอันนี้เป็นโรงทานส้มตำนะครับ
เป็นประโยชน์
ส้มตำแล้วก็
ทีมงานเสือโด้
นี่ครับ
เรียนเชิญนะคะญาติธรรมท่านใด
แม่ค้าก็ตามนัวนัวนะครับ
อยากให้ท่านได้เปลี่ยนภาพ
นี่ครับคนสับมะละกอคนตำนะครับ
ต้องขอขอบคุณผู้
อ่ามีตำแตงนะครับตำแตงใส่ถั่วผักยาว
แล้วก็ได้นำขาหมูมาร่วมถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ให้พี่น้องชาวสี่มุมใต้ได้ร่วม
ครับ
เสือโด้คะนอกจากรายชื่อ
สวยไหมถ่ายที่
แห้งฟางเลยนะคะ เชิญค่ะ
อันนี้โอ้ หมดไปแล้วเหรอ ผัดกะเพราครับเจ้านี้มาผัดกะเพราหมดไปแล้วครับที่ผมรู้ไม่ใช่คนอื่นแม่ผมเองครับ <laughs> ถ้าไม่ใช่แม่ไม่รู้นะว่าเอาอะไรมาเมื่อหมดไปแล้วครับตอนนี้เหลือข้าวเหนียว
ญาติธรรมช่วยห่อให้ด้วย
นะครับ อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้บอกตำแตงหวานๆนะครับ แตงโม
จากท่านไปด้วย
อ่าแตงโมแดงๆหวานๆหน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ย
คุณ
<laughs>
หมู่สิบนะคะอยู่หมู่สิบแม่ฮ่องสอนจะไม่เป็นใจ
นะครับนี่ก็ อันนี้เป็น ส้มตำนะครับ นี่ครับส้มตำนะครับมีสองอย่างให้เลือกนะครับ
คุณสุรพงศ์
อ่ามีตำไทยกับตำปลาร้านะครับแม่ค้าก็หน้าตาหวานหวาน
กรอบแล้วก็ใส่ยีสต์มาให้ด้วยนะคะข้าวก็เป็นและชื่นใจแล้วก็คุณสมศรี
นะครับ ถึงผัดกะเพราจะหมดแต่ว่า
จากปากช่อง
ไข่เจียวไข่ดาวเรายังไม่หมดนะครับก็
เจียว แล้วก็มันฝรั่งข้าวเม่านะคะ
ไข่เจียว หมดแล้วก็ทอดไข่เจียวไข่ดาวหมดแล้วก็ทอดไข่ดาวนะครับนี่เรามีไข่ดาวมาเยอะนะครับเพราะว่า
มันทอด ส่วนของ ลูกชิ้นทอดด้วยนะคะคุณพ่อบุญส่งคุณแม่รัตดา
ป้าแกเลี้ยงไก่เองนะครับก็
ตั้งสุนาวันนะคะท่านได้นำชุดหน่อไม้แกงเปิด
มีแบบ เยอะเลยนะครับไข่ไก่ ก็เดี๋ยวเรามา
ส้มตำข้าวเหนียว
ไปทางนี้ต่อนะครับ
มะม่วงแล้วก็มะขามหวานมาด้วย
นี่ป้าเขา เอาน้ำมานะครับ
อนุโมทนากับคุณจารุณีนะคะสิน
เอาอันอันนี้อันนี้เนี่ยน้ำเลยครับอ่าอันนี้เป็น
ทานะคะมาจากปากช่องได้นำส้มตำมาร่วมบุญ แล้วก็โรงทานสุดท้ายลำดับที่สิบคุณอุทัย
ก็อันนี้เป็น
ขายดังเทียมาจากปากช่องได้นำขนมมาร่วมบุญนะคะ
กระเจี๊ยบนะครับ
ในนามของคุณ
อันนี้น้ำตะไคร้นะครับ
เสโดเองนะคะแล้วก็
โอ้มีหลายอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นส้มตำมาอีกแล้วครับ
ทีมงานก็อนุโมทนาสาธุสาธุขอท่านอายุวันนะสุขภละท่านปรารถนาที่สิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาในสิ่งนั้นนะคะ
วันนี้ส้มตำเยอะนะครับแม่ค้าก็หวานหวานนะ หันไปยิ้มไปครับ <laughs> หันไปยิ้มไปนะครับ
ก็ได้ร่วมบุญมาถวายภัตตาหารโรงทานนะคะ
อันนี้มีของกินนะครับ ก็เป็น
ขอความกรุณานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มพิธีการแล้วนะครับ
นะครับ
อ่าขอความกรุณาเข้ามาด้านในเลยนะครับขอความ
ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มพิธีการข้างในก็จะทำการ
เราอยากให้เห็นสำหรับคนใหม่นะครับคนที่ไม่เคยมาเราอยากให้เข้ามาเลยนะครับมานั่งด้านหน้าเลย
อ่าทำที่ ถวายโลงศพกันนะครับ ก็ ตอนนี้เรามาลงทานกันอยู่นะครับเรายัง
นะครับเพราะวันนี้ ดูคร่าวๆคงเกินสองร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผ้าขาวมีอยู่สองร้อยผืนนะครับเข้ามาด้านหน้านะครับ
ยังไม่อิ่มกันนะครับเราก็เลยมาที่ โรงทานกันนะครับ นี่ครับ
เข้ามาด้านหน้ามาตัดผ้าขาว
ก็ อีกที่นึงก็เกมเกมข้าวโพดไปต้มนะครับ
นะครับ อ่า เรา
ก็เดี๋ยวเราไปดู
ไม่เหมือนที่อื่นและก็ไม่มีใครเหมือนนะฮะอ่า
อีก ทางโน้นกันนะครับ
เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับสำหรับควรนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
เอ่อนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ
เดี๋ยวนี้เรามา
นิมนต์พระคุณเจ้าเข้ามาด้านใน
ผัดหมี่นะครับ
นะครับอ่ายังศาลาการเปรียญ
อันนี้น่าจะเป็นผัดไทย
นิมนต์พระคุณเจ้าที่ที่มาจาก
ใช่ไหมครับผัดไทย
วัดนะครับมามาร่วมสวด
อ่าผัดไทยใส่กุ้งแห้งนะครับ
สวดพระมหาจักรพรรดินะครับนิมนต์นะครับ
นี่ครับผัดไทยครับ
อาเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะเอาเข้ามาเลยนะครับ
ก็เก็บเครื่องไว้นะครับ
ใครที่ไม่มีสติ๊กเกอร์สีแดงนะครับขอความร่วมมือนะครับตรวจวัดไข้ให้ด้วยนะครับ อ่า
อ่าอันนี้เป็น
นะครับเข้ามาเข้ามาเลยนะครับ
ข้าวขาหมู
อ่าเรียนเชิญผู้ใหญ่สมัยเลยนะครับด้านในนะครับ
นะครับ มาร่วมกันนะครับ
ผู้ใหญ่สมัยเพียงคนกันนะครับท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าเดี๋ยววันนี้เรียนเชิญท่านนะครับ
อ๋อนี่
อ่าเป็นประธาน
ก็ช่วงนี้จะเป็นผัดไทยเยอะหน่อยครับอยู่ภาคอีสาน
นะครับ
อันนี้เป็นผัดหมี่นะครับไม่ใช่ผัดไทยนะครับพูดผิดต้องขออภัยด้วยครับ นี่แม่ค้ากำลังปรุงเลยครับโหอยู่ติดกันเลยนะครับ สองเจ้านะครับอ่าอันนี้มีข้าวมันไก่ด้วยนะครับ
นำเรียนผู้ใหญ่สมัยนะคะเวลาใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
มีข้าวมันไก่มา มาด้วยนะครับก็นี่ครับผัดกัน
เวลาเป็นสิ่งที่ใช้หรือไม่ใช้ก็หมดนะคะแต่ถ้าเราไม่รู้จักใช้ไม่รู้จักคุณค่า
สองเตาติดกันเลยนะครับ แล้วก็ ตั้งพื้นที่ห่างกันนะครับ
นั้นก็จะหมดไปนะคะคงจะไม่ได้ทำให้ท่านที่อยู่ด้านนอกนะคะ เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันอยากให้ทุกท่านได้เห็น
ก็
ของความตั้งใจจริง
ตอนนี้โรงทานก็มีแค่นี้ก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับ
ใช้กดปลั๊ก
สวัสดีครับ
สักครู่หนึ่ง